สวัสดีครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ที่บ้านนอกนะครับผม ก็เมื่อกี้ก็ไปทำรังไก่มานะครับ ทำรังให้ไก่มันอยู่ครับผมก็ ในนี้ก็มีนี่ครับ มันไข่ทุกที่เลยครับไก่นะครับ อันนี้ก็สองแม่นะครับ ตรงนี้ เดี๋ยวพาไปดู ตรงที่ทำให้มันใหม่นะครับ นี่ครับได้ฟางนะครับ ก็เห็นพ่อบอกว่า หารถสียากไหมครับ โอ้ไก่มันตกใจ เอา นี่ครับ ทำไว้เยอะเลยครับนี่ครับรังไก่ครับให้มันอยู่นะครับ แต่ว่าตอนนี้มีอยู่3แม่นะครับ ไก่มันตกใจครับ โอเคไปแล้วครับ ทำรังให้มันอยู่ครับ ไก่เยอะมากนะครับ ไก่ตะพดครับ โอเคครับผมไปแล้วครับ